เดี๋ยวเรามาดูข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งของพี่แมวนะคะ หกสิบไร่นะคะทุกคน จากตรงนี้นะ ทั้งหมดนี้หกสิบไร่เลยนะคะทุกคน หกสิบไร่นี่วิ่งเดียวเลยใช่ไหมพี่ แต่คนเดียวทำ นาพื้นเดียว
หลายเจ้า
นาหลายเจ้าแต่พี่แมวทำหมด
เจ้า ขอให้ดูตัวที่
พี่แมวผอมไปเยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ร้อยนี่ร้อยอ้วน แก่ อุ้ย โอ้ สวัสดีชัดๆของเชือก ไอ้อันนี้โซลาร์เซลล์ ใครหญิงน้อยเนี่ย โอ้ นะคะ
ข้างหน้าจะมี ต้นแข็งกว่าเมื่อกี้เห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
ต้นแข็งกว่าเมื่อกี้ ถ่ายร่มๆนู่นถ่ายร่มๆด้วย เดี๋ยวอ่ะ
ใครเคยเห็นมั่งข้างในข้าวกับต้นกำลังท้องพันห้าสี่ห้าหนึ่ง
<laughs> เนี่ยมันขึ้นป้องนะ
อ่าพี่แมวจัดการฉีกให้ดู
เนี่ยหน้าเห็นเลย คนบางคนเขาไม่ศึกษา
ก็รู้ว่าท้องไงนั่นแหละ
รู้อย่างเดียว
แต่ว่าไม่ได้ดูว่าข้างในเป็นยังไงใช่ไหมพี่
ป้องไป
เอออ่าใช่
ข้าวเมื่อกี้มีแค่เจ็ดใบข้าวขอขอ ลองนับดูได้
มี มีเจ็ดใบใช่ไหมพี่
อย่างนี้มีแค่เจ็ดใบ นี่ก็สายตาไม่ค่อยดีต้องใส่แว่น ว่ายออกไปแล้ว
อ๋อพี่เลย
ออกไปแล้วมีใบไม่พอ ก็อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
นี่
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ ขาว
เล็บก็ไม่มี
เล็บก็มี
<laughs>
ว่าไม่ขอไม่ถ่ายไว้ดีนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
เออ เห็นเห็นพี่
เนี่ยของแท้ใช่อะเห็นรวงด้วยเนี่ยเห็นป่ะ
เห็นค่ะ
แป๊บนึงเห็นไหมแต่มันหลุด ถ้าถ่ายถ้าจะถ่ายดีๆอะต้อง ต้องไงเห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นนี่นี่ไงนี่ไง
เป็นรวงเลยเห็นไหม
ถ่ายรูปแล้วพง
มันจะเป็นรวงบางคนไม่เคยสังเกตหรอก
ไม่เคย
ไม่เคย
นี่
ไม่เคยศึกษา
นี่ นี่เราก็เพิ่งเห็นนะที่ว่ามาแกะจากท้องดูเลยพี่
อ้าวเคยกินเปล่า เนี่ยมันอีกอีกสิบวันเนี่ยมันจะโตขึ้นเรื่อย
โอ
ตอนนี้กำลังกินตั้งแป้ง
้
เนี่ย
เกี่ยวทีนึงนี่ได้กี่เกวียนพี่